เพิ่มฝาก ห้าร้อย บาท รับโบนัสฟรี ห้าร้อย บาท กับเว็บเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุด แอดไลน์มาที่ แอท บี แปดเก้าเก้า
แชร์กันไปแชร์กันไปแชร์กันไปแคปชั่น เอส เอ โกงยังไง จะมาบอกนะตอนนี้ ไม่แชร์กันไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้คนได้ดูเป็นหมื่นๆคนก่อนถ้าคุณอยากรู้ว่ามันโกงไงสิ่งที่คุณเล่นและโดนโกง ที่ผมมาบอกเพราะ เขากินทั้งประเทศนะเขาไม่ได้กินคนคนเดียวนะ เข้าใจป่ะผมจะบอกให้ว่ามันโกงยังไง ไม่ใช่ว่าดิสเครดิตอะไรนะแต่คือประเทศไทยเขากินเงินทั้งประเทศนะเขาไม่ได้กินเงินแค่คนคนไม่กี่คนส่วนคนเป็นเอเจนต์ <coughs> ส่วนคนเป็นเอเจนต์เขาก็จะมาแบบว่า ยื้อให้ยื้อให้แต่สรุปคือเราไปดูที่ ที่ทำการมาแล้วคือต้มตุ๋นแน่นอนคือแบบว่าพลิกไพ่ได้ภายในครั้งเดียว <coughs> แชร์ไป <coughs> แชร์ไปห้ากลุ่มหนึ่งแชร์แล้วเขียนแคปชั่น ว่า เอส เอ โกงยังไงมาดูก็แชร์ไปก่อนให้คนครบหมื่นแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเขาโกงยังไงพริบตาเดียวหนึ่งวินาทีเท่านั้น คุณไม่ถึงหนึ่งวิด้วย หนึ่งหนึ่งกิ๊กหนึ่งอะปุ๊บเดียวอะปุ๊บแล้วก็หมดตัวกันทั้งหมดเลยแชร์กันไปก่อน อืมแชร์กันไปเขาโกงยังไง คำว่าคาสิโน เอส เอ นะครับ จะเป็น เอส เอ Gaming เอส เอ อะไรเขาวิเดียวสังเกตนะครับมีสองรูปภาพให้ดู มีสองรูปภาพให้ดูแชร์กันไปก่อนห้ากลุ่มหนึ่งแชร์เตือนพ่อแม่พี่น้องมึงด้วย ที่ยังเล่นอยู่ คุณต้องแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์เพื่อให้คนเขาเห็น คนเขาเห็นเยอะๆนะครับ แล้วคุณก็เอาไปเป็นบทเรียนรู้ ผมเล่นการพนันมาจนผมมีเป็นพันเป็นหมื่นล้านแล้ว ผม รู้ว่าอะไรโกงไม่โกงนะ อะไรโกงไม่โกงผมรู้หมดเข้าใจป่ะ อืมแล้วผมเดินทางไปทั่วประเทศทั่วโลก นะไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียสิงคโปร์ผมเดินทางไปมาหมดแล้วผมเห็นสิ่งพวกนี้มาหมด ผมก็อยากจะมาเตือนว่าคาสิโนไหนโกงคาสิโนไหนไม่โกง มันมีสองรูปแบบที่เปิด คือคาสิโนที่สู้โดยวัดดวงโดยคิดว่าเขากินแค่ค่าน้ำอันนี้คาสิโนที่จะอยู่ได้แต่ เอส เอ Gaming ตอนนี้คือถล่มกินคนทั่วประเทศหลายๆคน ไม่ว่าคาสิโนเจ้าของคาสิโนจะมาเห็นอะไรผม ผมต้องปกป้องคนไทยอยู่แล้ว คุณสังเกตนะคุณสังเกตผมไม่รู้ว่าถ้าผมให้ดูแล้วมันจะโดนสแปมไหมเพราะเขาต้องรีบเข้ามาสแปม คุณสังเกตนะครับสังเกตที่ตรงนี้เก้าดอกจิกเก้าดอกจิกนะครับอันนี้อันแรกเก้าดอกจิกแต่อันนี้เป็นเก้าข้าวหลามโป๊ะมาหกอืมอันนี้คือคือคือเขาเครื่องสแกนมันไอ้นี่แล้ว อันนี้คือเครื่องสแกนทำงานแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งวิอันนี้ให้ดูดูแบบว่า แล้วดูช็อตที่สองภายในหนึ่งวิเขาจะเปลี่ยนไพ่แบบปุ๊บเดียวนะครับหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมที่เล่นแล้วโชว์ได้อะไร ผมต้องบอกเลยผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมไม่ให้คนโดนโกงผมเล่นจนมีเป็นพันล้านแล้วทำไมผมต้องไปชวนอ่ะเป็นหมื่นล้านด้วยซ้ำนะครับนะเงินผมไม่เวลาผมเล่นผมเงินผมเก็บต่างประเทศหมดผมไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาเล่นในเมืองไทยเมืองไทยผมก็ทำธุรกิจถูกกฎหมายของผมมันไม่เกี่ยวนะครับและที่ผมต้องออกมาเล่นโชว์เพราะอะไรเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งผมรวยซื้อทรัพย์สมบัติในประเทศไทยขึ้นมาอืมอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยโป้ขายาไอ้โป้นู่นนี่ถูกไหมแต่ผมที่ออกมาเตือนเพราะไม่อยากให้โดนโกงเนี่ยดูนะครับดูช็อตนี้แชร์ไปห้ากลุ่มหนึ่งแชร์คาสิโน เอส เอ โกงยังไงนะครับดูนะครับนี่คือภาพตัดนะครับถ้าเขาจะกินเราดูตรงนี้ดูตรงนี้เตะกันหนึ่งเตะกันสองเตะกันสองอันนี้เป็นป๊อกแปดกับศูนย์แต้มดูนะครับดูแค่ตรงนี้อ่าอันนี้อันนี้ให้ดูแล้วนะอ่าอ่า <coughs> ผมให้คุณสังเกตถ้าคุณเข้าไปแทงเปิดละล้านเปิดละห้าแสนเขาจะพลิกวิเดียวคุณจะได้ไม่เกินสามล้านที่เหลือคุณจะเสียหมดนะครับ <coughs> สายใหญ่คือวิเคราะห์กันมาหมดแล้วแล้วได้ไปดูดูจากฟิลิปปินส์โดยตรงก็คือการพลิกไพ่ของเขาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโปรพวกโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันจะแบบตัดระบบหนึ่งวิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือเปลี่ยนหน้าไพ่ไหมเลยต่อให้คุณอยู่ต่อให้ต่อให้คุณอยู่เนี่ยเขามีระบบสแกนว่าคุณเล่นที่ไหนสมมุติว่าคุณเข้าสองเครื่องอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันเขาจะไม่ให้เห็นอันนั้นเขาก็ตัดตัดระบบออกเขาตัดระบบได้ตัดระบบโกงคุณได้คือคุณอยู่ที่อยู่นี่อยู่ที่อยู่ที่เขาเช็คได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนหมดคือ ไอ พี address นะครับ อืม อย่าเล่นบาคาร่า เอส เอ เด็ดขาดนะครับ หลังจากนี้ผมก็คงไปฟิลิปปินส์ไม่ได้แล้วนะครับไปก็คงโดนอุ้มแน่นอนแต่ด้วยความที่เป็นคนไทยเตือนให้ฟังนะครับแล้วก็คนที่เล่นการพนันอยู่เนี่ยคนที่เล่นการพนันอยู่เนี่ย ก็รู้จักเล่นรู้จักเลิกนะครับส่วนคนไม่เล่นอย่าเดินเข้ามา อืม ผมที่ออกมาบอกผมเล่นมามีเป็นพันล้านแล้วผมไม่ต้องสนใจนะผมไม่เตือนก็ได้แต่ด้วยความที่เป็นห่วง เพราะอะไร เพราะคนพวกนี้ เล่นจนเป็นหนี้ต้องไปกู้ยืมสิน ถูกไหมและไอ้พวกนอกระบบมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ทุบลงไปร้อยละหกสิบร้อยละสองบาทต่อวันก็คืออย่างนี้มันเป็นระบบวงจรอบายมุขนะครับหากคนเล่นแล้วฉลาดทีเดียวเลิกเสียเลิกพรุ่งนี้มาใหม่ นี่คือการเล่นพนันที่ดีแหละ ไม่ใช่การเล่นแบบว่าเอาเป็นเอาตายผมผ่านมาหมดแล้วเล่นแม่งจนชิบหายวายวอดเล่นจนต้องไปนอนสนามหลวงจนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้ อืม เอส เอ เล่นประจำตอนนี้เบิดดากแล้ว ว่าแล้ว เสี่ยโป้ทำไมถึงกล้าพูดได้ครับผมต้องปกป้องคนไทย ถูกต้อง ถ้าไม่บอกเนี่ยคาสิโน เอส เอ เขาต่างประเทศเขากินเงินคนไทย เย็ดแม่ประเทศก็ชิมหายใช่ไหมอืมคนเล่นถ้าเล่นแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นแล้วแบบว่า ไม่ไม่ไม่ตุกติกเนี่ย เราเราไม่เราไม่พูดอยู่แล้วใช่ป่ะ คือทุกอย่างมันต้องมีการรีรอแต่ผมที่ออกมาเตือนคือคาสิโน เอส เอ เล่นไม่ได้ที่ผมให้คุณไปดูเดี๋ยวคุณไปย้อนคลิปดูกันแล้วไปเตือนพ่อแม่พี่น้องคุณกันภายในวิเดียวถ้าเขากินเงินเขากินเงินทั้งประเทศเขาไม่ได้กินเงินแค่ผมคนเดียวผมต้องเตือนแต่ส่วนพวกเอเจนต์เนี่ยเขาก็จะออกพวกเอเจนต์เนี่ยคุณคุณก็ต้องถ้าคุณคุณอยากให้ผมออกมาเตือนคุณแบบนี้บ่อยๆคุณก็ต้องจัดการเลยพวกเอเจนต์เฟซปลอมที่มันมาด่าผม ที่มันมาคอมเมนต์ตึ๊ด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  เพราะพวกเขาได้เงินจากการที่คาสิโนกินคุณแบ่งกำไรไป เขาได้เงินจากตรงนั้นพวกเอเจนต์สมมุติคุณแทงพันหนึ่งคุณเสียพันหนึ่งพวกเขาได้แค่หกบาทแต่ถ้าเขาแทงล้านหนึ่งอ่ะ เขาก็ได้หกพัน เขาก็ไม่สนใจพวกคุณอยู่แล้วเพราะ พวกเขาไม่มีตัวตนพวกเขาต้องคือก็อย่างที่บอกอาชีพใครอาชีพมันพวกเขาอาชีพแบบนี้ คุณก็โง่เป็นเหยื่อ เฉพาะคาสิโน เอส เอ Gaming เท่านั้น เสี่ยโป้ครับแล้วที่ไอ ไอโฆษณาตามเว็บหนังนี่มันโกงไหมผมไม่รู้หรอกว่าโกงไม่โกงให้คุณดูเอาเองดูเอาเองและรับแต่ผมบอกว่า เอส เอ Gaming เล่นไม่ได้ นะ ผมบอก เอส เอ Gaming เล่นไม่ได้ เสียไม่ได้เหรอคะผมเล่นจนผมรวยเป็นพันล้านแล้วผมไม่ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้แล้วนะผมเล่นผมก็เล่นสนุกของผมวันละสามล้านห้าล้านสนุกทีเดียวเลิกทีเดียวเลิกทีเดียวเลิกผมไม่เคยเล่นยาวๆยาวๆมานานแล้วนะผมเอ้ยวันนี้อยากจะได้เงินสักสามล้านไปเปย์หญิงไหมผมก็แทงกันแสนดอล เสียผมก็อัดสองแสนดอล เพราะผมสามอีเบทนี่สามตาผิดสามตายากมากอืมผมได้แสนดอลผมก็เลิกนะ สล็อตนี่มันล็อกไหมครับสล็อตผมไม่รู้อ่ะผมไม่เล่นพวกนี้อยู่แล้ว นะครับ จบแล้วนะครับพอแล้วไปแชร์ให้ญาติพี่น้องพวกคุณดูแล้วกัน ไปสมัครกันเองแล้วห้ามเล่นคาสิโน เอส เอ เด็ดขาดเพราะคาสิโน เอส เอ เนี่ยเขาโคจรกับทุกประเทศเขาโคจรกับทุกประเทศนะครับ ถูกต้องไหมครับเขาโคจรถ้าไม่โคจรกับสมมุติ แอล เอ โคจรกับ เอส เอ ตอนนี้ แอล เอ เขาบอกเขาจะตัด เอส เอ ทิ้งเพราะ เอส เอ มีการโกงนะครับก็คงไม่เล่น อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน สรุปง่ายๆทุกเว็บควรเลี่ยง เอส เอ ถูกต้องครับนี่ง่ายๆนี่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 ไอ้นี่ฉลาดนี่นี่ สรุปเนี่ยเขาฉลาดเนี่ยสรุปง่ายๆคือทุกเว็บควรเล่นเลี่ยง เอส เอ เนี่ยเขาฉลาดอย่างเงี้ย เออ เสี่ยโป้รวยเป็นพันล้านดูดบุหรี่ซองละแปดสิบกองทิพย์อยู่เลยโทษทีนะไอสัตว์กองทิพย์ตัวเก่านี่กูซื้อซองละสามร้อยไอสัตว์ไอซองละสองร้อยนะ ไปแล้วนะครับ